สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับพบกับ Kru prasert นะครับ จะมาสอนในเรื่องของวิชาสังคม ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับเดี๋ยวเรามาดู นะครับในเรื่องของกฎหมายยาเสพติดนะครับอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ มาดูครับ ข้อที่ สองจุดสาม กฎหมายยาเสพติดยาเสพติดหมายถึงสารใดๆที่บุคคลนำเข้าสู่ร่างกายไม่ว่าจะโดยการสูบดมฉีดหรือประการใดๆก็ตามนะครับ ทำให้เกิดผลร้ายต่อร่างกายและจิตใจนะครับเช่นมีความต้องการจะเสพตลอดเวลาต้องการเพิ่มขนาดของการเสพนะครับสุขภาพโดยทั่วไปเนี่ยจะทรุดโทรมและตกอยู่ในสภาพ ที่จำเป็นต้องพึ่งยาเสพติดนั้นตลอดไปนะครับนี่คือความหมายของคำว่ายาเสพติด นะครับหมายถึงนะอะไรก็ได้นะครับ ที่เราเสพเราสูบแล้วรู้สึกว่า นะครับมีความอยากมีความต้องการนะครับ ที่จะเสพอยู่ตลอดเวลาเสพแล้วทำให้ร่างกายทรุดโทรมนะครับและก็ตกอยู่ในสภาพที่จะต้อง เสพยานั้นตลอดไปนะครับ นะอ่ะนี่คือความหมายกว้างๆนะครับเดี๋ยวเรามาดู ข้อต่อไปนะ พระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมแบ่งยาเสพติดออกเป็นสี่ประห้าประเภทดังนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ประเภทที่หนึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งนะครับเป็นยาเสพติดให้โทษชนิดร้ายแรงที่สุด นะครับร้ายแรงหมายถึง นะ อ่าเช่นนะครับเช่นเฮโรอีนแอมเฟตามีนนะครับ นะนี่คือประเภทที่หนึ่งนะครับ ที่ให้โทษร้ายแรงที่สุด นะครับต่อไปประเภทที่สองนะครับ เป็นยาเสพติดให้โทษทั่วไป นะครับให้โทษทั่วไปเช่น โคเดอีน โคคาอีนมอร์ฟีน ฟินนะครับนี่คือประเภทที่สอง นะครับผมนี่ก็คือนะครับ อ่ามอร์ฟีนนี่ก็คือเฮโรอีนนะครับตามภาพเลยอ่ะต่อไปนะครับ ประเภทที่สามเป็นยาเสพติดให้โทษ ประเภทที่สามก็คือเป็นยาเสพติดให้โทษที่มีลักษณะเป็นต้นตำรับยา เช่นนะครับเช่น ยาน้ำแก้ไอผสมโคเดอีน นะครับยาน้ำแก้ไอเนี่ยเป็นยาที่ใช้สำหรับ แก้ไอแต่ในยาน้ำแก้ไอนะครับจะมีส่วนผสมของยาเสพติดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเสพเข้าไปมากๆเรากินไปมากๆถึงแม้ว่ามันจะเป็นยามันก็เกิดอันตรายกับเรานี่ก็คือยาเสพติดประเภทที่สามที่ เป็นลักษณะต้นตำรับของยา นะครับ นะต่อไปข้อที่สี่ยาเสพติดให้โทษประเภทที่สี่เป็นสารเคมีที่ใช้ผลิตยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งประเภทที่สองนะครับนะ นะครูอธิบายไปแล้วว่าประเภทที่หนึ่งคือประเภทที่ร้ายแรงที่สุดประเภทที่สองนะครับประเภทที่หนึ่งประเภทที่สองเนี่ยนะเป็นยาเสพติด นะครับทีนี้พอมาประเภทที่สี่เนี่ยสารเคมีที่ เป็นตัวที่นำมาผลิตยาเสพติดประเภทที่หนึ่งคือประเภทที่สองและประเภทที่สอง นะครับเช่นสารต่างๆเนี่ยเฮโรอีนเนี่ยเป็นยาเสพติดประเภทที่หนึ่งนะครับแล้วในเฮโรอีนน่ะมันจะมีสารเสพติด หลายอย่างที่ผสมกันนะครับไอสารหลายๆอย่างนั่นแหละก็คือเป็นยาเสพติดประเภทที่สี่นะครับต่อไปประเภทที่ห้าก็คือยาเสพติด ให้โทษประเภทที่ห้านะครับเป็นยาเสพติด ให้โทษไม่เข้าอยู่ในประเภทที่หนึ่ง ถึงประเภทที่สี่ก็คือกัญชากับกระท่อม นะกัญชากับกระท่อมเนี่ยเป็นยาเสพติดเหมือนกันนะครับ นะเป็นยาเสพติดเหมือนกันที่วัยรุ่นเนี่ยชอบ สูบกันกระท่อมก็เป็นยาเสพติดเหมือนกันนะครับที่วัยรุ่น ชอบนำมาเสพกันนะครับ ถือว่า ห้าประเภทนี้ นะครับเป็นยาเสพติด ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายเนี่ยได้แบ่งยาเสพติดออกไว้เป็นห้าประเภทนะครับที่กล่าวมานะครับผม อ่ะทีนี้เรามาดูว่า ผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตผู้จำหน่ายผู้เสพหรือผู้ที่มีไว้ครอบครอง จะต้องได้รับโทษนะครับตามที่กฎหมายกำหนด นะ กฎหมายก็ออกมาแล้วว่าผู้ที่เสพยาผู้ที่มีไว้ครอบครองผู้ที่มีไว้จำหน่ายเนี่ยจะต้องได้รับโทษอย่างไรนะครับเช่นจำคุก นะครับปรับถึงแรงสุดนะครับก็คือประหารชีวิตนะครับนั่นก็คือผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับ นะ ที่ จะต้องได้รับโทษตามกฎหมายนะครับ ต่อไปเรามาดูนะครับ ในเรื่องต่อไปนี้นะครับก็เป็นเรื่องของกฎหมายท้องถิ่น นะครับเดี๋ยวเรื่องนี้คุณครูจะมาสอน ใน เรื่องต่อไปนะครับสำหรับเรื่องกฎหมายยาเสพติด ประเภทของยาเสพติดนะครับขอให้นักเรียนจำไว้ให้ดี นะครับ นะเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวครูจะมาสอนไว้คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูขอแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกด กดแชร์แล้วก็กดส่งต่อให้เพื่อนด้วยนะครับเพื่อเป็นความรู้สืบ หาต่อๆไปนะครับก็คุณครูก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ